กำลังจะมีอะไรใหม่ ๆ มา
เออ
สนุกสนุกที่ทุกคนแบบคิดถึงใช่
กับแก๊งสี่โพธิ์ดำหรือเปล่า
ประมาณนี้ก่อนดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหนได้กลับมารวมกันแล้วมันได้ทำอะไรที่มันเคยทำอ่ะ
อ่า
ผมว่ามันน่าจะร้อนวิชากันพอสมควรมันแบบว่าอยากเจออยากเล่นอยากทำอะไรด้วยกันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แปล
แต่งานช่องเราก็มีตลอด
ผลงานช่องช่วงนี้
รายการอะไรมันก็มี
กำลังจะมีอะไรใหม่ ๆ มา
เออ
ครับกำลังจะมีอะไรใหม่ๆมา ซึ่งน่าจะยังบอกไม่ได้ครับ
มันเป็นแบบ
รายการซีรีส์
เออ สนุกแค่ไหนหรือมัน
สนุกสนุกที่ทุกคนแบบคิดถึง
อุ๊ย
ครับผม
กับเบสกับพี่นุ้ยด้วยไหม
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
กับแก๊งสี่โพธิ์ดำหรือเปล่า
ประมาณนี้ก่อนดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน
เพราะว่าเห็นมี spoil อะไรเกิดขึ้นมาแล้วว่าจะมีการรวมตัวกันอีกครั้ง
ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน โอ้หวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับฝากทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะครับผมหวังให้เป็นอย่างนั้นครับ
เออ ได้คุยกันไหมคะในสี่คน
คุยกันตลอดครับ คุยกันตลอดครับ
คุยว่าแบบว่าครั้งนี้กลับมาแล้วมันจะสนุกแค่ไหน
มันจะเป็นยังไงเออ
ฮะ จะเอาให้ได้เลยดิ
ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดมีจริงๆอ่ะ
ครับอุ้ยถ้าเกิดกลับมาก็ดีใจมาก ผมว่าถ้ากลับมาได้จริง
เออ
ๆ เนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆ
เออ
เพราะว่าต่างคนต่างไปมีประสบการณ์ใหม่ๆมา
อ่า
อ่า
แล้วถ้ากลับมารวมกันแล้วมันได้ทำอะไรที่มันเคยทำอ่ะ
อ่า
ผมว่ามันน่าจะร้อนวิชากันพอสมควรมันแบบว่าอยากเจออยากเล่นอยากทำอะไรด้วยกันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะตอนนี้แต่ละคนก็คือฝึกปือฝีมือฝีปากกลับมาแก่งกล้า
ผมว่า ฝีปากอะเหรอฝีปากน่าจะหนักมาทางตั้มโดมว่ะ <laughs> พี่การพี่โดพี่แก้วเขาก็จะร้องเพลงแต่
เออ
ไม่รู้ดิผมว่าเขาน่าจะไปเจออะไรมาแล้วน่าจะรู้สึกเอามาเป็น community ที่ดีได้
ตอนที่
ในแบบใหม่
เพราะว่าเหมือนแบบว่าตอนนี้ก็เหมือนมีการแบบ แฟนๆแบบ spoil ว่าเอ๊ะจะได้เห็นไหมจะได้เห็นไหมอะไรเงี้ยพี่ตั้มได้เห็นบ้างไหม
ใช่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาอยู่ดีๆในทวิตเตอร์ครับก็ส่งกันมาในไลน์กลุ่มสี่โพธิ์ดำบอกว่ามีคนน่ะคิดถึงรายการสี่โพธิ์ดำมากๆคิดถึงมากแล้วก็อยากให้กลับมาแล้วก็คนพูดถึงในทวิตเตอร์อยู่ดีก็มีคนพูดถึงเยอะ เราก็มีการคุยกันเหมือนกันว่าถ้าเราได้กลับมาก็คงจะดีเนาะอยากเล่นนึกถึงฉากนู้นฉากนี้ก็มีการพูดคุยกันก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับ
เออแต่คิวแต่ละคนก็ฮอตไงคะแบบ
อย่าพูดว่าแต่ละคนครับคิวโดมน่าจะหนักสุด คิวโดมน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขาบริหารด้วย
เออเขาเป็นผู้บริหาร
ไม่ได้เลยช่วงนี้ว่าเออติดประชุมเออติดประชุมอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นผู้บริหารแล้วคุณจะให้เขามาแต่งตัวอะไรแบบที่เป็นโปรไฟล์ไม่ได้แล้วนะ
เออ
เขาจะเป็นผู้บริหารคนแรกที่วิกิพีเดียเป็นแต่งหญิง ไม่เป็นไรเราต้องเป็นผู้บริหารแบบใหม่
เออ
เราเอาเด็กเจนใหม่
เออ
เออ
ครับ
ก็รอดูจะได้เห็นแบบเร็วๆนี้ไหมคะภายในปีนี้ไหมอ่ะ
มันมีลุ้นไหมอ่ะเออมีลุ้นไหม
หมายถึงโปรเจกต์ที่เราเมื่อกี้เราบอก
อ่า
ผมก็ลุ้นไปพร้อมทุกคนเหมือนกัน
เออ
ก็ขอให้ถ้าเกิดว่ากลับมาก็ขอให้ได้เจอกันในปีนี้นะครับ
เขาปรับไหมเวลาถ้าเราหลุด
ครับผม
หลุดออกมา
spoil อะไรเงี้ยเขาปรับ
เขาไม่ปรับหรอกเขาอาจจะมีบนๆด่าๆกันแต่ผมไม่อยากให้เป็นคนหลุดไง อันนี้คงรู้แล้วแหละผมว่า
จะมีสายสี่อย่างเงี้ยเหรอ
โอเค ฮะ
มีสายสี่
ใส่สี่ใส่ซ้อนเลยแหละก็ ถ้ากลับมาฝากแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆในการกลับมาถ้ากลับมาได้ในครั้งนี้นะครับ